เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ ในความเมตตาที่มีต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ คำถามที่หนึ่งเจ้าค่ะ ขอรายงานสภาวะธรรม และกราบเรียนคำถามเจ้าค่ะ ช่วงนี้โยมปฏิบัติสมาธิตามพระอาจารย์มาได้3 เดือนแล้วเจ้าค่ะ ปวดคอบ่าไหล่มาก มาจากความเครียด เพราะโยมมีอาการแพนิคหรือซึมเศร้าร่วมด้วย แต่ไม่ได้พบหมอ เพราะว่ากลัวโรงพยาบาลเจ้าค่ะ เมื่อ7 ปีที่แล้ว โยมได้สูญเสียแม่ไปแบบไม่ได้ตั้งตัวรับ ไปเป็นเพื่อนแม่ที่โรงพยาบาลตลอด พอท่านเสีย โยมตั้งสติไม่ได้ โทษตัวเอง เลยกลัวโรงพยาบาลไปเลย ใครเป็นโรคอะไร ก็จะเป็นตามเขาบ้าง โยมเป็นความดันสูงอยู่ด้วย ต้องพบหมอทุกๆ3 เดือน แต่ไปทีไร ความดันขึ้นสูงทุกที มีอาการกลัวทุกครั้ง มันทำให้ร่างกายอ่อนแอมาก มาช่วงปีที่มีโควิด โยมก็เป็นมากขึ้น ฟุ้งมาก หาทางออกไม่ได้ และน่าจะมีอาการวัยทองร่วมด้วย โยมเลยฝึกสมาธิตามพระอาจารย์เจ้าค่ะ ช่วงแรก โยมเริ่มฝึกวันละ1 ครั้ง ตอนเช้า อาการฟุ้งดีขึ้น พอเข้าเดือนที่2 เริ่มฝึกวันละ2 ครั้ง เช้าเย็น เริ่มปวดคอบ่าไหล่ มาจากความเครียด ตอนอยู่เฉยๆก็ไม่ปวดเจ้าค่ะ แต่เป็นๆหายๆ พอเข้าเดือนที่3 เห็นพระอาจารย์ฝึกตอนบ่าย ก็ทำตามอีก ทีนี้ปวดหนักเลยเจ้าค่ะ มีอาการปวดและชาที่ศีรษะด้วย ก็เลยลดลงมาเหลือวันละครั้งบ้าง อาการจะเป็นช่วงนั่งสมาธิเจ้าค่ะ โยมอยากจะถามพระอาจารย์ว่า โยมมาถูกทางหรือยังเจ้าคะ ถ้าถามว่าโยมเข้าถึงฐานไหนแล้ว น่าจะยังอยู่ที่ฐานกายเจ้าค่ะ คือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เพราะไปจบอยู่แค่อาการปวดคอ มันไม่ได้ปวดรุนแรง พอเราไปคิดถึงอาการปวด มันก็มีอาการชัดขึ้นมา ก็จะมึนงงมากขึ้นจนกลัวเจ้าค่ะ ขอพระอาจารย์เมตตา ชี้แนะแนวทางการฝึกปฏิบัติที่ถูกต้องให้โยมด้วยเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็เรียกว่า ความทุกข์จากการใช้ชีวิตต้องประสบสิ่งต่างๆนะ ก็ทำให้เราเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์นั่นเองนะ จากการสูญเสีย จากการพบเจอเรื่องราวต่างๆนะ ที่ทำให้เจ็บปวดทุกข์ทรมานเนี่ยนะ เหมือนไฟที่มันกำลังไหม้อยู่บนหัวนะ มันก็ต้องหาทางดับไฟนะเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนคนที่กำลังป่วยเป็นโรคต่างๆก็ต้องรักษาจึงจะหายป่วยกลับสู่ความเป็นปกติได้นะ เท่าที่ฟังก็ จากการที่เราใช้ชีวิตในโลกเราก็เจอสิ่งต่างๆทำให้นะ ก็เรียกว่าสภาพจิตใจเราก็ทรุดโทรมลงไปมากนะ พอใจมันป่วยกายมันก็ป่วยตามนะ ธรรมะเนี่ยแหละที่จะเยียวยาทุกสิ่งนะ เพราะฉะนั้นการที่มีความสนใจที่มาศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละนะ มันก็เป็นโอกาสอันดีของชีวิตเรานะ ที่จะได้นำพาชีวิตตัวเองเนี่ย ได้ตื่นขึ้นนะ ได้ก้าวเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องนะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะค่อยๆศึกษาฝึกหัดไป เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานนะการใช้ชีวิตเนี่ยแหละนะ ก็สามารถนำธรรมทั้ง7ประการมาเป็นหลักของใจนะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้นะ รู้จักการให้ทาน รู้จักการรักษาศีลนะ รู้จักการฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะ ก้าวเดินอยู่ในอริยมรรคมีองค์8ค่อยๆศึกษาไปนะ ก่อนที่จะเข้าสู่ภาคภาวนาเนี่ยนะ มันต้องมีพื้นฐานตั้งแต่เรื่องของความเข้าใจที่ถูกต้องนะจากการฟัง นะ ก็เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8เนี่ยเดินอยู่ทางสายกลาง พอเข้าใจถูกก็จะได้ดำริได้ถูกต้องนะ เมื่อเราจะเดินทางไปในที่ไม่เคยไปนะเราก็ต้องศึกษาก่อนนะ เมื่อดำริได้ถูกต้องก็จะได้ลงมือปฏิบัติได้ถูกต้องนะ ตั้งแต่เรื่องของ วาจาที่ถูกต้องนะ การกระทำที่ถูกต้องนะการประกอบอาชีพที่ถูกต้องนะ มีความเพียรที่ถูกต้องนะ และเข้าสู่การมีสติที่ถูกต้องการระลึกรู้ที่ถูกต้องนะ ค่อยๆเพียรปฏิบัติไปนะ เวลาปฏิบัติเนี่ย มันเหมือนคนที่กำลังป่วยนะ นอน ICU เนี่ยนะ เพิ่งผ่าการผ่าตัดรักษามาเนี่ยนะอยู่ๆมันจะให้ไปลุกเดินเหินเหมือนคนปกติมันก็คงไม่ได้นะ มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพักฟื้นนะ ค่อยๆทำแบบสบายๆนะ เริ่มต้นเนี่ยที่ความสบายนะเริ่มความผ่อนคลายสบายๆนั่งก็สบายยืนก็สบายนะ เดินก็สบายนะนอนก็สบาย ผ่อนคลายสบายๆนะ มันระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอนะ นั่งอยู่ก็ระลึกรู้กายที่นั่งเนี่ยยืนก็ระลึกรู้กายที่ยืน เดินก็ระลึกรู้กายที่เดินนะ นอนก็ระลึกรู้กายที่นอนค่อยๆฝึกไปนะทำแบบสบายๆทำน้อยๆทำบ่อยๆนะ ยังไม่ต้องมุ่งไปจริงจังระดับนั่งเข้าภาวนาเป็นเรื่องเป็นราวมากก็ได้ค่อยๆ กลับสู่ความเป็นปกติของกายวาจาใจเสียก่อนนะ เวลาพาฝึกเนี่ยก็อาจจะนั่งฟังก่อนนอนฟังก่อนนะปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง ค่อยๆให้มันซึมซับก่อนก็ได้นะ เมื่อถึงจุดหนึ่งใจเรารู้สึกมีความพร้อมเนี่ยนะ มันจะอยากนั่งปฏิบัติเองแหละนะ ใหม่ๆมันจะมีสิ่งดึงก็ค่อยๆนะใช้การฟังธรรมก็ช่วยได้มากนะ สำหรับเบื้องต้นที่นะ จิตใจที่มันต้องนึกสภาพว่า ถ้าคนกำลังนอนป่วยเนี่ยนะมันจะไปลุกเดินเหินเหมือนคนปกติมันคงไม่ได้นะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพักฟื้นรักษาตัวนะ อาการต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ถ้ามีความจำเป็นต้องหาหมอก็หาหมอด้วยนะรักษาควบคู่กันไปได้นะ หมอเขาก็จะรักษาอาการที่มันเป็นปลายน้ำแล้วคือมันโผล่มาแล้วในเรื่องกายภาพแล้วนะ ก็ประคับประคองได้นะ แต่เราก็เริ่มศึกษาปฏิบัติธรรมเพราะการศึกษาปฏิบัติธรรมมันจะเป็นการ แก้ที่ต้นตอนั่นเองนะซึ่งมันต้องใช้เวลาใช้กระบวนการในการค่อยเป็นค่อยไป มันไม่สามารถไปรวบรัดตัดตอนหรือบีบเค้นได้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไป ก็คือมันต้องกลับคืนสู่ความเป็นปกติความเป็นธรรมดานั่นเองนะ ตรงเนี้ยเริ่มต้นที่ค่อยเป็นค่อยไปนะ ให้ทำความเข้าใจเหมือนคนที่กำลังป่วยหนักเนี่ยนะจะไปลุกเดินเหินคนปกติไม่ได้ต้องค่อยเป็นค่อยไป พักฟื้นนะ รักษาตัว เรียนรู้ค่อยๆฝึกหัดไป ก็สามารถฟังตามที่ลงสอนเป็นประจำได้ปฏิบัติบ้างค่อยเป็นค่อยไปรู้จักการปรับผ่อนให้สบายนะ ค่อยๆเรียนรู้ฝึกหัดไป การปฏิบัติธรรมก็คือการกลับคืนสู่ความเป็นปกติความเป็นธรรมดานั่นเองนะ จนสามารถคืนสู่ความเป็นธรรมชาติได้นะ ผลจากการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันทำให้จิตใจเกิดความเครียดเกิดความกดดันเกิดความฟุ้งซ่านนะ หนักๆเข้าก็เกิดอาการ สภาพจิตใจเนี่ยที่ว่าเกิดแพนิคความตื่นตระหนกบ้างเกิดความกลัวต่างๆบ้างเนี่ย ปัญหาสุขภาพจิตก็เป็นกันมากในยุคสมัยนี้นะ อันนี้คือมันไม่ปกติมันเป็นผลจากการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลก การปฏิบัติธรรมมันก็คือคลายออกจากสิ่งเหล่านั้นแล้วคืนสู่ความเป็นปกตินั่นเอง คืนสู่ความเป็นธรรมชาติที่มีความสงบมีความสุขอยู่นั่นเองนะ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆศึกษาทำแล้วมันรู้สึกสบายสบายกายสบายใจ ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องหักโหมอะไรมากนั่นเองนะ ทำน้อยๆแต่ทำบ่อยๆทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะเก็บเล็กเก็บน้อยไปนะ ค่อยๆฝึกหัดไป
คำถามที่สองนะเจ้าคะ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ กระผมมีสองคำถาม ขอสอบถามให้พระอาจารย์ช่วยชี้แนะทางที่ถูกต้อง 1. พ่อของกระผมมีความเชื่อที่ผิดทาง เช่น การบนบานศาลกล่าวในหลาย ๆ เรื่อง ถ้าจะให้คุณพ่อกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง และเข้าใจธรรมชาติที่ถูกต้อง ควรพูดเรื่องอะไรก่อนดีครับ 2. กระผมมีลูกสาว อายุ 9 ปี ถ้าจะให้ลูกสาวรู้จักธรรมะเบื้องต้นในวัยนี้ ควรพูดสิ่งใดกับลูกสาว เพื่อให้เขาได้รับรู้ธรรมะ ให้เหมาะสมกับวัยครับ กราบขอบพระคุณครับ
สำหรับคุณพ่อก็นะ เรื่องของความเชื่อนี่มันเป็นสิ่งที่ฝังลึกของแต่ละคนนะเป็นเรื่องทิฏฐิบางทีมันก็พูดแล้วมันก็ขัดคอกันเนาะ ของอย่างนี้มันก็ต้องวางใจกลางๆทุกอย่างก็ตามเหตุตามปัจจัยแต่ละคนนะ เราก็สามารถทำหน้าที่ของลูกคือมอบสิ่งที่ดีให้แก่คุณพ่อได้นะ อาจจะให้คุณพ่อได้มีโอกาสฟังธรรมะ ที่มีความเป็นกลางนะ ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ถ่ายทอดไว้นะแต่เราก็ต้องวางใจเป็นกลางด้วยว่าทุกอย่างแต่ละคนก็มีเหตุปัจจัยของตนนะ เรื่องทิฏฐิเรื่องความเชื่อแต่ละคนนี่มันการฝังลึกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ก็ค่อยๆสังเกตถ้าท่านเปิดใจรับนะ ก็ให้ท่านได้มีโอกาสได้ฟังธรรมะที่เป็นกลางนะ เมื่อท่านมีศรัทธาท่านจะค่อยๆละด้วยตัวของท่านเองนั่นแหละนะโดยที่เราไม่ใช่เข้าไป บีบเค้นให้ท่านละนะเพราะแต่ละคนมีวาระมีวิถีของแต่ละท่านอยู่ ก็ไม่ไปก้าวล่วงซึ่งกันและกัน เราก็สามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณพ่อได้ให้ท่านมีโอกาสได้รู้ธรรมะที่เป็นสัจธรรมนะธรรมะที่ มีความเป็นกลางนะ แต่เราก็ต้องวางใจเป็นกลางว่าทุกคนก็มีวิถีที่เรียกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นเองนะไม่ไปบีบเค้นนะวางใจเป็นกลางไว้ นะ ถ้าถึงวาระที่ท่านจะคลายท่านก็จะคลายของท่านเอง ถ้ายังไม่ถึงวาระท่านก็ยังกอดทิฏฐิของท่านไว้ก็ต้องวางใจเป็นกลาง แล้วก็มีกุศโลบายด้วยความนุ่มนวลนะค่อยๆตะล่อมเข้าไปนะ ไม่ไปหักโหมหรือไปที่เรียกว่าหักด้ามพาด้วยเข่าบ้าง บางทีจากผลดีมันกลายเป็นผลเสีย เราก็ต้องมีปัญญารู้จักนะความนุ่มนวลเนี่ยนะความอ่อนโยนเนี่ยถึงจะเข้ากับสิ่งได้ทุกอย่างนะถ้าเรามุ่งมุทระแบบรุนแรงนะ เห็นว่าพ่อทำผิดต้องการที่จะให้พ่อแก้ไขเนี่ยนะ บางทีมันจะกลายเป็นหักด้ามพาด้วยเข่ามันจะเกิดความเสียหายตามมา ค่อยเป็นค่อยไปนะด้วยความนุ่มนวลละมุนละไมด้วยความเข้าใจ เรื่องของกฎของกรรมเรื่องของธรรมชาติของแต่ละคนที่มีวิถีที่ต้องดำเนินที่ต้องเรียนรู้ที่แตกต่างไปนั่นเองนะ ส่วนสำหรับลูกน้อยนะ ก็ปูพื้นฐานเนี่ยนะ ตั้งแต่เรื่องความอ่อนโยนนะ ทั้งการอ่อนโยนต่อตัวเองนะรู้จักที่จะ วางของหนักของร้อนลงนะ อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ค่อยๆลดละนะ รู้จักการให้อภัยนะให้อภัยต่อตัวเอง ให้อภัยต่อผู้อื่นให้อภัยต่อสิ่งต่างๆไม่กักเก็บไว้ในใจนะ รู้จักการอ่อนโยนต่อคนอื่นนะด้วยการเอาใจใส่ นะใจเขาใจเราเนี่ยปูพื้นฐานตั้งแต่เรื่องของความอ่อนโยนให้แก่ลูกนะ ให้ลูกมีจิตใจที่ดีงามนั่นแหละนะมีความคิดที่ดีมีคำพูดที่ดีมีการกระทำที่ดี จะเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตทีเดียวนะ จากนั้นก็ค่อยให้ลูกรู้จักสิ่งที่เรียกว่าทางสายกลาง คือความพอดีมีความเป็นปกติมีความเป็นธรรมดา อะไรที่มันหย่อนไปตึงไปมากไปน้อยไปมันไม่สมดุลกับการมีชีวิตรู้จักมีใช้ชีวิตอย่างสมดุลมีความพอดีนั่นเองนะ ก็เริ่มต้นตรงนี้แหละนะหรือว่า นะเวลาฟังธรรมเนี่ยถ้าเด็กก็ซึมซับได้นะ ถึงแม้กายเขายังเด็กอยู่แต่ใจเนี่ย จิตแต่ละคนน่ะมันเป็นเรื่องของสภาพรู้นะแต่ละคนมันมีวาสนามีต้นทุนที่สะสมมา บางทีฟังธรรมเด็กเข้าถึงธรรมเข้าใจมากกว่าผู้ใหญ่ก็มีเยอะแยะไป นะอันนี้มันก็ประมาทกันไม่ได้นะ เรื่องของจิตนี่มันไม่ได้มีอายุเหมือนมนุษย์ใช่ไหมมนุษย์นี่มันก็ตามวัยกายภายนอกนั่นคือเปลือกนอกเท่านั้น ถ้าลูกได้มีโอกาสได้ฟังได้ซึมซับแล้วเขาเกิดความสนใจเขาจะค่อยๆเรียนรู้ซึมซับด้วยตัวเอง เวลาจะให้เด็กฟังธรรมนี่ไม่ต้องไปบังคับอะไรมากหรอกนะเขาอยู่กับเราเนี่ยเวลาเราฟังเราปฏิบัติไป จิตมันจะซึมซับได้นั่นเอง จิตมันเหมือนผ้าขาวที่มันซึมซับได้ ถ้าผ้าขาวตกไปในบ่อน้ำคำที่สกปรกมันก็ซึมซับสิ่งสกปรกเป็นมลทิน จากผ้าขาวก็กลายเป็นผ้าที่สกปรกไป แต่ถ้าซึมซับสิ่งดีๆมันก็ได้แต่ซึมซับสิ่งที่ดีๆกลายเป็นผ้าที่สะอาดเป็นผ้าที่ดีไป อยากให้ลูกเป็นอย่างไรก็สร้างสภาพแวดล้อมแบบนั้นแหละเด็กเขาจะซึมซับนะ ถ้าอยู่ในที่ที่มันเต็มไปด้วยมลพิษต่างๆก็จะซึมซับมลพิษเข้าสู่ใจมากเด็กก็จะกลายเป็นเด็กที่ มีจิตใจที่แข็งกระด้างมีความก้าวร้าวมีความรุนแรง แต่ถ้าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีพ่อแม่ที่ดีใจเย็นสภาพทุกอย่างที่มันเอื้อเนี่ย นะห่างจากเรื่องของมลพิษสิ่งรบกวนต่างๆจิตใจซึมซับแต่สิ่งดีๆนี่แหละการสอนลูกที่ดีที่สุดคือ ธรรมชาติของจิตนั้นซึมซับอยู่แล้วโดยเฉพาะจิตเด็กเนี่ยมันจะใสอยู่แล้ว ถ้าเขาซึมซับสิ่งใดเขาก็กลายเป็นสิ่งนั้นนั่นแหละเหมือนผ้านะไปซึมซับสิ่งไหนมันก็ซึมสิ่งนั้นเข้าสู่ใจทั้งนั้น นี่คือการสอนที่ดีที่สุด บางทีเราสอนด้วยปากแต่การกระทำสภาพแวดล้อมมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง เขาไม่ได้เป็นไปตามที่เราสอนหรอก เขาเป็นไปตามใจที่เขาซึมซับอยู่นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นผู้เป็นพ่อแม่ที่ดีก็คือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของบุตรนั่นเองนะ อันเนี้ยให้พึงใส่ใจนะใส่ใจที่ตัวเองก่อนนั่นแหละ ว่า เราจะมีสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของลูกน้อยได้อย่างไร การเรียนรู้ที่ดีที่สุดมันเกิดจากการสัมผัสนะประสาทสัมผัสสิ่งต่างๆจากการละเล่นจากการเรียนรู้สิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเขาสัมผัสเรียนรู้กับสิ่งที่มันมีแต่มลพิษมีแต่ของเสีย มีแต่ความเป็นพิษมันก็จะซึมซับสิ่งพิษเข้าสู่ใจใจก็เป็นพิษกายก็เป็นพิษ แต่ถ้าอยู่ในแวดล้อมที่มันดีๆเนี่ยนะมีความเป็นมิตรมีความเอื้ออารี มีความเกื้อกูลต่อกันนะ ถ้าเราสอนความอ่อนโยนแต่พ่อนี่มีแต่ความเครียดมีแต่ความโมโหมีแต่พูดจาทิ่มแทงถามว่าเด็กจะกลายเป็นแบบไหน เขาซึมซับสิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมมากกว่าสิ่งที่เราสอนเสียอีกนะ เพราะฉะนั้น การดูแลลูกที่ดีก็คือการ ให้ลูกได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโต นั่นเอง
คำถามต่อไปเจ้าค่ะ กราบเรียนสอบถามสภาวะธรรมเจ้าค่ะ โยมฝึกปฏิบัติตามพระอาจารย์มาสัก 4-5 เดือนแล้วเจ้าค่ะ ฝึกในรูปแบบในช่วงค่ำ ส่วนในระหว่างวันก็หมั่นทำความรู้สึกตัว ตามที่พระอาจารย์สอน ในการฝึกในรูปแบบ พอทำไปได้ถึงฐานเวทนา มักจะเกิดความร้อนขึ้นทั้งตัวเกือบทุกครั้ง แต่ก็รู้ธรรมเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ ตามที่พระอาจารย์สอน สักพักก็ค่อยๆหายไป คำถาม มีวิธีที่ทำให้ไม่เกิดความร้อนได้ไหมเจ้าคะ หรือว่าเราควรยอมรับให้เป็นอย่างนั้นเจ้าคะ และในส่วนระหว่างวัน บางครั้งนั่งทำงาน อยู่ๆก็เกิดความร้อนขึ้นมา ควรวางใจและทำเช่นไรเจ้าคะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ก็ทำความเข้าใจนะความร้อนที่แผ่ขึ้นก็เป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่งนะ สังเกตจะเกิดเมื่อใจเราเริ่มมีความตั้งมั่นขึ้นเองนะเป็นสภาวะในฐานเวทนานะความรู้ตัวทั่วพร้อมนะ ถ้าธาตุไฟมันมากมันก็จะเกิดความร้อนขึ้นมา ถ้าธาตุดินมันมากมันก็จะเกิดสภาวะตัวแข็งขึ้นมานะ มันก็เป็นเรื่องสภาวะธรรมนะแล้วก็เพียงแค่รับรู้รับทราบไป นะสังเกตใจเราก็เริ่มมีสติรู้ตัวขึ้นมาได้ดีนะก็เป็นเรื่องของการปฏิบัตินั่นเองนะเป็นสภาวะธรรม ถ้าฝึกไปจิตมีความลึกซึ้งลงไปมันก็จะพ้นชั้นนี้ไป มันจะเข้าสู่ชั้นเบาสบายชั้นความนิ่งสงบต่อไป เพราะฉะนั้นก็มาดีแล้วล่ะก็ค่อยๆเพียรฝึกปฏิบัติไปนะมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องแก้ไข มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเราก็แค่วางใจเป็นกลาง แค่รู้แค่รู้สึกนะสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้สึก นะทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปเรื่อยๆค่อยๆเพียรไปเนี่ยอยู่ในการปฏิบัติเนี่ยแหละนะ
คำถามต่อไปเจ้าค่ะ กราบขอรายงานสภาวธรรม และสอบถามเจ้าค่ะ ปกติแล้ว โยมจะตกใจง่าย ทั้งๆที่ไม่ได้ใจลอย โยมฝึกตามพระอาจารย์มาประมาณ2 ปี จิตใจและความคิดเปลี่ยนไปมากค่ะ เวลานั่งสมาธิ บางครั้งขากระตุก เวลานอนทำสมาธิ ขาจะกระตุกเบาๆเหมือนกัน แบบนี้คืออะไรเจ้าคะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
จริงๆแล้วขาหรืออะไรมันก็กระตุกอยู่แล้วแหละนะ แต่พอเรามีสติเรารู้อาการที่เกิดขึ้นในกายได้นั่นเอง มันคืออาการที่คนมีสตินั่นเองมันรับรู้สภาวะในกายในใจได้ แต่สังเกตใจเราก็จะมีความนิ่งมีความรู้เนื้อรู้ตัวได้ดีขึ้นนะ ก็เป็นเรื่องของการฝึกปฏิบัตินั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติค่อยๆเพียรปฏิบัติไปนะ สังเกตใจมันคลายออกนะใจมันเย็นลงใจมันนิ่งขึ้นนะ เรื่องความเร่าร้อนต่างๆมันเบาบางลงไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นก็ให้ฝึกฝนไปเป็นประจำสม่ำเสมอ